สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับ เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ตั้งใจชมคลิปนะครับ ที่จริงแล้วผมรู้สึกว่าผมเคยพูดไปแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็เคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ก็จำไม่ได้ว่าผมให้ราคาไปเท่าไหร่นะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็อย่าไปจำนะครับ มาจำคลิปนี้นะครับ คลิปล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ บนหน้าจอด้วยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code Line นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพ แรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจออยู่ณตอนนี้ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นทั้งทางด้านหน้าของเหรียญแล้วก็ทางด้านหลังของเหรียญ ให้ชมนะครับ ผมไม่มีเหรียญจริงนะครับ ผมก็เห็นแต่ภาพนะครับ ผมก็เลยนำมา ให้ดู แล้วก็ประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ชมครับ เห็นไหมครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ให้ชมตามภาพเป็นหลักเลยนะครับ ที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้ และก็ทางด้านหลังของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับ มีตัวเลข อาราบิกเลขสองนะครับ อยู่ทางด้านหลังของเหรียญแบบตัวใหญ่ๆเลยครับ เป็นเหรียญสองบาทแน่นอนนะครับ หากใครมีตามนี้ ถ้าเหรียญอยู่ในสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพของเหรียญผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ก็ส่งรูป ถ่ายภาพแบบชัดๆทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ ทางด้านหลังของเหรียญ ส่งรูปมาทางช่องทางการติดต่อที่ผมได้ให้ไว้ในคลิปนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเป็นแบบภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ทางหน้าจอเท่านั้นนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้ ทางด้านหลังของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผมอยากได้นะครับ ผมก็ไม่มีเหรียญจริงนะครับ ผมก็มีแต่ภาพนะครับ มาให้ชมนะครับ หากใครได้พบเจอหรือว่าไม่อยู่นะครับ ก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็ส่งรูปแบบชัดๆมาประเมินราคาได้ กับทางช่องของเรานะครับ